สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเรียนคำศัพท์และก็ประโยค เพื่อใช้ในการพูดในชีวิตประจำวันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะคำแรกค่ะ Fliegen Fliegen บิน Fliegen คุณจะบินไปที่ไหน Wohin fliegen Sie? Wohin fliegen Sie? Wohin fliegen Sie? ตอบนะคะ ฉันจะบินไปเมืองไทย Ich fliege nach Thailand. Ich fliege nach Thailand. Ich fliege nach Thailand. ตัวอย่างที่ใช้ตอบในอีกประโยคนึงค่ะ ฉันจะบินไปต่างประเทศ Ich fliege ins Ausland. Ich fliege ins Ausland. Ich fliege ins Ausland. Wohnen. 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 อาศัยอยู่ คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? คำตอบนะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่เบอร์ลิน ถ้าใครอยู่ที่จังหวัดไหน ก็ตัดคำว่าเบอร์ลินออกแล้วก็เอาจังหวัดที่ตัวเองอาศัยอยู่เติมลงไปค่ะ Ich wohne in Berlin. Ich wohne in Berlin. Ich wohne in Berlin. โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าภาษาเยอรมันแล้วก็คำศัพท์มีตัวไหนบ้างที่ทุกคนจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าเราอาจจะได้เจอในชีวิตประจำวันแล้วก็เอาไปใช้ได้ทันทีเลย โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss auf Wiedersehen Ciao.